สวัสดีครับ ผมบังบิด เอ เค Car นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์รถ เอ เค Car สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นนะครับ เต็นท์รถที่เปิดมาแล้วกว่า สี่สิบ ปีนะครับ เต็นท์รถที่ไม่เอารถย้อมแมวมาขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมนะครับ ตรวจพบเจอทีหลังนะครับ สามารถเอารถมาคืนที่เรา เราคืนเงินเต็มจำนวนที่ท่านซื้อไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรื่องนี้สบายใจได้นะครับ แล้วก็วันนี้เรามีรถดีๆมานำเสนอ ท่ามกลางฝนที่ตกค่อนข้างหนักละตอนนี้นะครับ เราต้องสู้กับน้ำฝนหน่อย ยังไงก็ต้องเอามาไลฟ์หน่อยนะ เพราะว่าตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น limited แล้ว เพราะว่าเขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับ ตัวที่ท่านเห็นในกล้องนี้เอง ตัวนี้นะครับก็คือเจ้า Honda Jazz นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นตัว Minor Change ตัวก็คือก็คือตัวสุดท้ายละ ตัวสุดท้ายก่อนที่เขาจะปิดปิดลายผลิตของ Honda Jazz ไปนะครับ ก็คือตัวนี้เอง ตัวนี้นะเลขไมล์น้อยด้วย ไมล์หลักหมื่น แถมนะครับได้รถเชียงใหม่เดิมนะครับ ตั้งแต่มือรถมือเดียวเลยนะ รถมือเดียวเป็นรถรุ่นน้องผมเอง รถคนรู้จักกันเองนะครับ รถสวยมากเดิมเดิมแทบทุกจุดเลย อ่ะ เดี๋ยวผมไล่ไปเลย ไฟหน้านะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ รถเพิ่งล้างเสร็จเลยนะ ล้างเสร็จใหม่ๆเลย ทะเบียนสวยด้วยนะ เจ็ดสองหกสอง เชียงใหม่เดิมนะครับ ไม่ได้รถล้าย้ายเข้านะคันนี้นะ ได้สเกิร์ตหน้าแต่งมาแล้ว สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วสไตล์ Honda นะครับ ก็จะเป็นโครเมียมข้างคาบกลางแบบนี้ครับ โลโก้ Honda ตัว H ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ตัว Minor Change นะครับ จะแตกกันแตกต่างกันที่ไอไฟตัดหมอกนะ ถ้าไฟตัดหมอกรุ่นสุดท้ายเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนิดๆนะครับ สวยเลยดูมีมิติขึ้นนะครับ อ่า เราต้องไล่ไปทางนี้ละ ไม่รู้ว่าทางบ้านได้ยินเสียงผมหรือเปล่า แต่ก็ยังไลฟ์อยู่นะ แม็กเดิม แม็กอลลอยเดิมติดมาจากโรงงานเลยนะครับ แบบนี้ เดิมๆเลยนะคันนี้นะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัว V V ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ V Plus ตัว V ธรรมดา อ่า ไล่มา ตัวนี้เขาก็ได้กันศาสตร์เอ้ยกันศาสตร์ผมติดใหม่ ของเก่าเขามันม่วงละ ผมติดมาให้ใหม่เลย ใหม่ๆเลยนะ เขียนคำว่าแจ๊สตรงนี้เลย All New Jazz สเกิร์ตนะครับ รอบคันนะ เป็นสีขาวตัดสีดำนะครับ สวยมากคันนี้ อ่า ที่เปิดน้ำมัน เติมน้ำมันก็จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ อ่า มาดูด้านหลังกันบ้าง สวย นี่ต้องบอกว่าสวยมาก เดิมเดิมจัดเลย ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้นะ ตัว V เขามีให้มาแล้วนะครับ สองจุดนะครับ ตัวคาร์ดกลางก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะ Honda Jazz นะ สามารถเติม อี แปดห้า ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านหลังนิดนึง นี่ก็เป็นส่วนของด้านหลังนะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ เบาะสามารถปรับพับได้นะ ตัวนี้ปรับพับได้ พับได้นะครับ อ่า ลงไปเลย โอ้ ใส่ของได้เต็มที่เลยนะครับ พ่อค้าแม่ค้าตลาดนัด ซื้อไปใช้ได้เลย ของไม่ไม่เปียกฝนด้วย อ่ะ มาดูหัวน็อตกันหน่อย หัวน็อตด้านหลังนะครับ น็อตเดิมนะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนหรือทำสีใด ๆ นะครับ ตะคงตะเข็บเดิมหมดนะครับ ไม่มั่นใจสามารถนำช่างผู้ชำนาญการนะครับ มาดูได้หรือว่าจะไปดูที่ศูนย์ด้วยกันเลยก็ได้ ถ้าไม่ไม่มั่นใจนะ ผม รถสวยมากครับ ขอบขอบคุณมากครับ คุณหนูอาฟิยะครับ คุณหนูอาฟิยะต้องเป็นแฟนคลับของเราอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวว่างๆจะมาไลฟ์พีอุทให้คุณหนูอาฟิยะฟังนะ คุณหนูอาฟิยะอ่ารอรอกดไลค์พีอุทได้เลย เรามีพีอุทนะพีอุทตัวไฮบริดนะครับ ปีสุว่าจะปี สองพันสิบเอ็ด นะ สีขาว ใครที่หาอยู่เดี๋ยวรอได้เลย รถคุณหนูอาฟิยะเนี่ยแหละครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ ฟิล์ม ฟิล์มลอกแล้ว จะบอกว่าฟิล์มอ่ะเริ่มลอกแล้ว เดี๋ยวผมติดใหม่ให้นะครับ รถเพิ่งเข้านะ รถเพิ่งล้างเลย ฟิล์มลอกแล้ว ติดฟิล์มใหม่ให้ ติดฟิล์มประหลอดสวยๆให้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนิดนึง สีขาวนะ สีขาวเดิมเขาเลยนะครับ สวยมาก สวยจริงๆอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง อ่ะ ตัวนี้เป็นตัว V คุณจะได้อะไร คุณจะได้ Push Start นี้แล้วนี่ครับ เดี๋ยวเบรกก็ไฟขึ้นมาเลยครับ Engine Start Stop ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ กดเข้าไปทีเดียวนะครับ อ่า แล้วมันขึ้นสีแดงแสดงว่า Start แล้วนะครับ วิทยุ อ่ะ ไล่มา ไล่มาที่ประตูเลย อ่ะ อย่างที่ท่านเห็นเลยนะครับ ใหม่ๆเลย ทำความสะอาดมาแล้วสภาพดีมากคันนี้ ภายในสวยกริบ น้องๆป้ายแดงเลยนะ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ อ่ะ วิทยุก็เป็นวิทยุเดิมติดจากโรงงานมาเลยนะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะ เป็น Push Start แล้ว มีพวงมาลัยนะ มาที่พวงมาลัย พวงมาลัย multifunction นะครับ ตัวนี้จะเป็น multifunction ฝั่งซ้าย ควบคุมตัว command ก็คือตัวตัวกลาง command display ตัวเครื่องเล่นตัวกลางนะครับ อ่า เพิ่มเสียง เพิ่มเสียง ลดเสียงตรงนี้นะครับ ปรับคลื่นวิทยุก็ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าเบื้องต้นถือว่าโอเคเลยนะครับ เสียบ ยู เอส บี อะไรได้ปกตินะครับ อ่ะ ตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์อนาล็อกนะครับ ปรับใช้งานง่ายปกตินะครับ ก็มีแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมาก เกียร์แจ๊สนะครับ สามารถเรียกเกียร์ต่ำได้นะครับ มีโหมด S โหมด Low มาให้นะครับ เบรกตัวนี้เป็นเบรกมืออยู่นะครับ มี power outlet ตรงนี้นะครับ เสียบ ต่อชาร์จมือถืออะไรได้นะครับ ที่จุดบุหรี่อ่า มาดูเลขไมล์กัน ดูเลขไมล์ เลขไมล์ครับ ไมล์แท้นะ อย่างที่ท่านเห็นเลย เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่าโลนะครับ มาเจ็ดหมื่นโลนะ ไมล์แท้นะครับ การันตี ไม่ สบายใจสามารถเอาเลขตัวถังนะ ทุกคันในเต็นท์นะครับ สามารถเอาเลขตัวถังไปเช็คที่ศูนย์ได้เลย แต่คันนี้รถ Honda นะครับ เอาเลขตัวถังไปเช็คที่ศูนย์ Honda เลยครับ เราไม่มีการกรครับ ไมล์แท้ก็ ก็ว่าแท้นะ ไมล์เยอะขนาดไหนเราก็มีนะ ไมล์สามแสนเราก็ขายไปหลายคันแล้วนะครับ อ่า โอเคนะครับ คันนี้รับประกันเครื่องกล่องเกียร์ให้สูงสุดหนึ่งปีเลยนะครับ รับไปเลยหนึ่งปีนะครับ ก่อนปล่อยรถเราเข้าศูนย์ให้ด้วยนะครับ ศูนย์ Honda เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดู หน้า ห้องเครื่องหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกราคานะ ช่วงท้ายไลฟ์นะ เดี๋ยวแป๊บเนี้ย เดี๋ยวจะเสร็จละ อ่า เครื่องยนต์ใสๆแห้งๆนะครับ สวยๆเลยนะ เหมือนไปดูรถที่โชว์รูมอย่างไงอย่างนั้นเลย ใกล้เคียงเลย ยังไงก็เปลี่ยนน้ำเครื่องให้อยู่แล้วนะครับ เพื่อนับหนึ่งนับหนึ่งที่เต็นท์เลยนะครับ อ่ะ มาดูหัวน็อตหน่อย อ่ะตากล้อง เดี๋ยวนี้ลูกค้าดูเก่งนะ ที่ดูเก่งกว่าเต็นท์อีก หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ไม่มีการทำสีใดๆนะครับ น็อตกงน็อตแก้มเดิมนะครับ เม็ดองเม็ดอัพอยู่ครบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาบอกราคา เครื่องเป็นเครื่องพันห้านะครับ เครื่องพันห้า ไอ วี Tech นะครับ มาฝนตกก็ไหลอยู่นะครับ รถสวยอดใจไม่ไหวนะครับ อ่ะ ผมมาสรุปราคาให้นะครับ ราคา เราตั้งเพียง อยู่ตรงนี้ได้ปะ ราคาเราตั้งเพียง สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับ ได้ยินไม่ผิดนะ ไปเช็คราคาในตลาดได้เลยนะครับ รถ Honda Jazz ตัว V ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน ถูกมากแล้วนะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ สำหรับใครดูไลฟ์สดมานะ ผมให้ส่วนลดเพิ่มไปอีก ห้าพัน บาท บอกว่าดูไลฟ์สดของบังบิดมานะครับ ได้ส่วนลดเพิ่มไปอีก ห้าพัน บาทนะครับ แถมน้ำมันให้ด้วย แถมน้ำมันให้เต็มถังด้วยนะครับ แถมอะไรให้อีกดี แถมผ้าคลุมรถให้ด้วย แถมอะไรอีกแถมกล้องมองหลังให้ด้วยเอาไปเลยนะครับแบบจุกๆเลย อ๋อใครดูรีบมาเลยครับรถก็เพิ่งมานะครับ แถมอะไรอีก เอาแถมได้มาต่อรองหน้างานได้นะครับอยากได้อะไรว่ามานะครับราคาก็ถูกอยู่แล้วได้ส่วนลดไปอีก ห้าพัน แถมของแถมนะของแถมต้องต้องมาทบทวนกันนะต้องมาเปิดคลิปแล้วก็มาบอกนะเดี๋ยวผมลืม <laughs> แต่แต่ให้อยู่แล้วนะครับใครดูไลฟ์สดมาแล้วก็มามาทวงที่ผมได้เลยนะครับ ราคาถูกอยู่แล้วแล้วก็ได้ส่วนลดด้วย รถเรานะครับรถในเครือเรามีกว่าสามร้อยคันนะครับอยากได้รถยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับ ทักแชทมาสอบถามได้นะครับหรือว่าจะโทรหาผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ นะครับ ฝากเต็นท์รถ เอ เค Car สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นนะครับย้ำว่าเป็นสาขาหน้าโรงเรียนสาสาขาดั้งเดิมของเรานะครับที่หน้าโรงเรียนปิ้นนะครับผมเป็นคนดูแลอยู่นะครับ ก็ยังไงฝากเจ้าแจ๊สราคาก็จะเหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่น เท่านั้นเองนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีรับประกันหลังการขายด้วยนะครับฟรีเข้าศูนย์ด้วยนะครับฟรีน้ำมันเต็มถังให้ด้วยฟรีกล้องถอยหลังด้วยนะครับ อยากได้อะไรเพิ่มเติมครับมา ต่อรองได้โอเคนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากเจ้าแจ๊สด้วยครับ